กกตรสภ.เมืองกาญจนบุรี ขอเสียงพี่ๆน้องๆข้าราชการตำรวจหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ สดชื่น พร้อมกับฝนโปรยปลายนะครับวันนี้ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้กำกับสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับท่านพันตำรวจเอก สุรยุทธ์นะครับเมฆมังกรนะครับท่าน นายกวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนานะครับนายกเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับท่าน พันธุรุตชูศิลป์พันวานะครับประธานกกตรสภ.เมืองกาญจนบุรีและท่านนายกธนจิตจันโสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรงท่านกำนันจตุพรชื่นชนนะครับกำนันตำบลเกาะสำโรงและเพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการตำรวจทุกท่านครับวันนี้ และวันหน้า เรา ต้องมีวันเกษียณอายุราชการกันทั้งนั้นแต่คุณงามความดีของท่าน จะอยู่ในใจของพี่น้องข้าราชการตำรวจตลอดไป
ท่านประธานกตรคณะกรรมการตรทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านนายก เทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีครับ แล้วสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆข้าราชการตำรวจสภ.เมืองทุกท่านครับ ก็ ในวันนี้ครับก็ เราก็จัดงานแสดงมุทิตาจิตนะครับให้กับ เรียกได้ว่าเป็นเหล่า วีรบุรุษนะครับของข้าราชการตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีของเรานะครับที่ ทำงานนะครับฝ่าฟัน ทั้งอุปสรรคและหน้าที่การงานนะครับ อยู่จนครบเกษียณนะครับ ได้อย่างสำเร็จลุล่วงนะครับ ก็ ผมในฐานะ ที่ เป็นผู้บังคับบัญชาและตอนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานและตอนนี้ก็เป็นตัวแทน ของข้าราชการตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีทุกท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับแล้วคงคิดว่า สิ่งใดนะครับที่พี่ๆอยาก จะ ให้คำปรึกษาหรือว่ามีสิ่งใดที่จะให้ ทางโรงพัก ตำรวจสภ.เมืองนะครับช่วยเหลือหรือประสานงานนะครับคิดว่าทุกท่านคงยินดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน เกษียณอย่างภาคภูมิแล้วก็ไปใช้ชีวิตเกษียณอย่าง สุขสบายนะครับมีความสุขตามอัตภาพของแต่ละครอบครัวครับก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีตลอดไปครับ
ท่านผู้กำกับสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ ท่านประธานกกตรคณะกรรมการ พี่เพื่อนน้องตำรวจทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ที่เกษียณด้านหลังผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ว่า ในชีวิตข้าราชการนะครับก็เป็นความภูมิใจ ที่เราได้ทำงานมาถึงวันสุดท้ายในวัยเกษียณนะครับ ผมเองก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่า หลังจากวันนี้ไปทั้งสามท่านด้านหลังผมนี้ ก็จะไม่ได้มาทำงานที่สภ.เมืองนะครับในระบบราชการแล้ว ก็อยากจะฝากทั้งสามท่านนะครับ สัก 3-4 ข้อ ที่ผ่านมาท่านรับราชการท่านก็บริหารงานราชการ ซึ่งอยู่ในกรอบในระเบียบมาตลอดจนถึงวันนี้ นับจากนี้ไป ฝากไว้3ข้อนะฮะ ท่านก็ต้องบริหารอันดับแรก คือบริหารวิธีคิดนะครับต่อไปท่านอยากคิดอยากจะทำอะไรหลังจากวันนี้ ท่านก็ทำให้มีความสุขนะครับ นอกเหนือจากบริหารวิธีคิดแล้ว สิ่งสำคัญที่สอง ก็คือบริหารเวลานะครับ เวลาที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ใช่อายุนะครับเวลานะครับเพราะท่านจะมีเวลาว่างนะครับนับจากวันนี้ไป ที่ผ่านมาเวลาของท่านก็ทุ่มเทกับการทำงาน ท่านมีความจำเป็นต้องบริหารเวลา นะครับเพราะท่านจะมีเวลาว่างนะครับนับจากวันนี้ไป ที่ผ่านมาเวลาของท่านก็ทุ่มเทกับการทำงาน ท่านมีความจำเป็นต้องบริหารเวลา นะครับ ให้บริหารเวลาและมีความสุขเช่นเดียวกับความคิด ข้อที่3ท่านก็ต้องมีหน้าที่บริหารสุขภาพนะครับทำอย่างไร ให้สุขภาพ แข็งแรงนะครับแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงฝากไว้3ข้อครับ